รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
SUCCESS CHANNEL ขอนำเสนอ THE SUCCESS
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ The Success นะคะ กับเฟิร์นศิรัทยาอิสระภักดีและทีมงานค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่า Covid-19 ทำให้หลายภาคส่วนได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะผู้ส่งออกที่เป็น SME นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาคการผลิต ภาคการขนส่ง การเงิน หรือแม้แต่เรื่องอัตราแลกเปลี่ยนค่ะคำถามคือหลัง Covid-19 นะคะ ผู้ส่งออกโดยเฉพาะ SME นั้นควรปรับตัวอย่างไร The Success วันนี้มีคำตอบไปฟังกันนะคะ กับคุณพิศิษฐ์ เสรีวิวัฒนา กรรมการผู้จัดการของ EXIM BANK ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราทราบอยู่แล้วนะครับพอเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยผู้ส่งออกเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆช่วงนี้เนี่ยผู้ส่งออกบางรายก็ได้ส่งออกเพิ่มขึ้นบางรายก็ส่งออกลดลงอยากจะแนะนำให้ผู้ส่งออกเนี่ยปรับตัวในหลายๆด้านนะครับอันดับแรกก็คือว่าให้มาดูเรื่องกระบวนการผลิตของตนเองว่าการผลิตสินค้าเนี่ยเป็นอย่างไรสามารถลดต้นทุนขึ้นได้ไหมโดยเฉพาะยิ่งช่วงที่เราการผลิตมีการลดลงแล้วก็กลับมาดูว่าต้นทุนสินค้าของเราเนี่ยสามารถปรับได้หรือไม่เรื่องที่2ก็คือว่าช่องทางตัวเองเนี่ยจะต้องปรับยังไงบ้างปัจจุบันเนี่ยที่ค้าขายอยู่เนี่ยยังคงใช้ช่องทางเดิมอยู่ได้หรือไม่เรื่องหนึ่งก็คือในภาวะนี้เนี่ยจะต้องไปดูว่าการบริหารความเสี่ยงตัวเองเนี่ยเป็นยังไงอย่างเช่นค่าเงินมีความผันผวนควรจะต้องมีการป้องกันความเสี่ยงอย่างไรบ้างหรือปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าคู่ค้าเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปคุณส่งของไปแล้วเนี่ยคู่ค้าเขาอาจจะปรับเปลี่ยนก็ได้อันนี้เป็นประเด็นที่ควรจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งอีกทางหนึ่งที่อยากจะให้ดูก็คือว่าโควิดเริ่มหายสภาพคล่องตัวเองเนี่ยมีกำลังพอไหมที่จะหันกลับมาผลิตมีเงินพอไหมที่จะหันกลับมาผลิตอีกด้วยนั่นคือประเด็นหลักๆที่อยากให้ผู้ประกอบการเนี่ยช่วยกลับมาคิดแล้วก็ทบทวนดูครับนโยบายของเราเนี่ยก็คือได้สอบถามผู้ประกอบการทุกรายเพื่อช่วยผู้ประกอบการที่เป็นลูกค้าปัจจุบันของเราแล้วก็สามารถให้ยืดหนี้ไปได้เรื่องที่2คือเราเองเนี่ยมีนโยบายในการที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับเขาสามารถที่จะปรับตัวแล้วก็มีความแข็งแกร่งในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการปรับปรุงกระบวนการผลิตปรับปรุงช่องทางการผลิตปรับปรุงคุณภาพสินค้าท้ายนี้เนี่ยเราเองก็ยังให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการป้องกันความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนความเสี่ยงจากการ ล้มละลายของคู่ค้า ซึ่งอันนี้เนี่ย Exim Bank เองเราก็มีนโยบายในการช่วยเหลือ โดยการให้ทำประกันการส่งออกในราคาซึ่งสามารถรับความเสี่ยงได้นะครับท้ายนี้เนี่ยเราเองก็อยากจะแนะนำให้ผู้ประกอบการเนี่ยให้ได้มีการเรียนรู้นะครับ แล้วก็เข้ามาพัฒนาตนเองต่อไป
สิ่งสำคัญเลยนะคะคือ SME และผู้ส่งออกต้องปรับตัวโดยการบริหารสภาพคล่องนะคะให้มีเงินสดอยู่ในมือได้มากที่สุดนะคะหรือว่าปล่อยเงินออกไปให้ช้าที่สุดค่ะรวมถึงขยายตลาดภายในประเทศให้มากขึ้นและที่สำคัญต้องบริหารจัดการเรื่องเงินและอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะคะซึ่ง Exim Bank เองก็พร้อมนะคะที่จะให้บริการและให้ความรู้ในมิติเหล่านี้เพื่อให้คุณกลายเป็น The Success ค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะคุณพิสิทธิ์ยังอยู่กับเรานะคะแต่ว่าจะมาให้ความรู้ความเข้าใจในมิติไหนรอติดตามได้ในรายการ The Success ค่ะ
The Success.